สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ มื้อนี้มอดสิมาที่ตลาดครับ ตลาดไนท์ครับ มากับน้องแพรครับ จะมาซื้ออาหารไปเฮ็ดกินยามมื้อแลงครับ ตอนแลงครับ ครับก็มา ตอนนี้ก็อยู่ อุบลราช <laughs> อยู่ หนองบัวลำภูครับ สิมาตลาดสิมาซื้อของกิน ครับ ครับไปกันครับเรา ไปซื้ออาหารครับ ของกินครับ นี่ครับ ผลไม้ครับ ครับเดินตรงตลาดครับ คำแรกคือว่าเอานั่นไม่อายนะ ใส่สุวามีหน้ากาก อายก็เริ่มเอาหน้ากากมานำ อนุญาตโอเค ครับ ขออนุญาตใส่หน้ากาก พอดีน้องเตรียมมาให้อยู่ ครับเราจะมาซื้อผักสดครับ ครับ ผักสด ครับผักยามมาแลง คือ ครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็มาซื้อผักครับ บรรยากาศ ตอนแรก จับจ่ายซื้ออาหาร ของคาวของหวานครับมีทุกอย่าง ปลาทูครับ ครับน้องแพรเรากำลังหา อาหารที่ เมนูที่ จะไปทำกินครับตอนเย็น กำลังมองหาอยู่ ครับนี่ครับของโปรดมอสเจอแล้วครับเนี่ย ต้องการครับ ฮะ แล้วไอ้สิซื้อ ก้อย ก้อยกุ้งเท่าไหร่ครับ
อ๋อดิบเหรอคะชุดละ50ค่ะ
ครับชุดเอาถุงหนึ่งครับ นี่ครับเป็นกุ้งเต้นครับ เขาเรียกว่ากุ้งฝอยครับ ครับ นี่ครับมอสก็เจอเมนูแล้วนะครับเจอ <laughs> แนวแซ่บครับ ส่วนน้องแพรจะไปหาเมนูอาหาร ครับ กำลังสั่ง กุ้งยำครับเอาเข้มข้นแล้วนะครับ ครับ ได้แล้ว ครับผม150 บาทครับ ขอบคุณครับ ครับเรียบร้อยนะครับซื้อ ปลา ครับ ได้มาแล้วครับ กุ้ง ครับ ครับ จากบรรยากาศตอนเย็นยามแลงครับ เดินซื้ออาหารกับข้าวไปกิน ครับ กับข้าวนะครับ ต้มยำ อาหาร30 บาทครับ ถุงพะโล้มี ต้มจักบาทเนี้ย
60ค่ะ
ครับ60ครับ
พวงไข่
ต้มแซ่บพวงไข่ต้มไก่
ค่ะ
ครับผม
ต้มไก่เครื่องในไก่พวงไข่ไก่
นี่พะโล้ครับนี่พะโล้
ขาหมูพะโล้
ถุงใหญ่หลายๆครับ นี้ผัด
ผัดพริกแกงหมูค่ะ 50 บาท
พริกแกงหมู50 บาทครับ จัมโบ้ครับ นี่ยำครับเนี่ย ยำหอย
ยำรวม 40 บาทจ้า
หมูยอ ตีนไก่40 บาท ครับป้าขอบคุณมากครับเดี๋ยว น้องแพรเราไป <laughs> ซื้อร้านไหนเนาะไป บ่ทากัน หรือว่าจะมาซื้อยำ <laughs> ครับ ทีมงานผม <laughs> เดินไปมุมไหนเนาะมาเดิน ซื้อ <laughs> ครับนี่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว มอสซี่เดินคนเดียวก็ได้ครับ แต่ไม่รู้น้องเขาจะไปซื้อ อาหารตรงไหน หรืออายกล้องหรือเปล่าไม่อยากเข้ากล้อง ครับผม นี่ครับก็ยังมีผักมี อาหาร ใช่ ครับ
ตัวแมงดาปลาร้าทุก
เอา
อะไรดีคะ
ซื้อเราไปเนี่ย โอ้ย มีหยังอยาก
บ่มี นี่คือหอม
ฮะ
เจ้ายังอยู่บ่
เบิดและบ่ ครับ ได้แล้วครับกับข้าว ส่วนน้องแพรก็ได้หัวหอมกับ ต้อมคือว่าฝากซื้ออหยัง ยับ
บ่มี
ฮะ
มันบ่มี
อันไหน
ใส่กรอกวุ้นเส้น
โอ้ใส่กรอกวุ้นเส้นมีแต่ยำเนี่ยเหรอเนี่ย ยำเนี่ยตีนไก่ยำเลย
เพิ่นบ่ได้ฝากซื้อยำเลย
หอย ไส้กรอกวุ้นเส้น มีปลาร้าแจ่วบองครับ หมอจะมาซื้อปลาร้าแจ่วบองนะครับ ของแซ่บ
มีแจ่วบอง กลิ่นแมงดากับไม่มีกลิ่นแมงดาค่ะแล้วก็มีแจ่วแมงดาค่ะ
ครับ แต่บ่มีแมงดาครับ
อันที่ถืออยู่อะค่ะอันนั้น15 บาท
นี่นะครับ
แต่ที่มีแมงดามีสติกเกอร์สีขาวเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นตาแดงแมงดาเลยอันนี้20 บาทค่ะอะไรคะ อันนี้ค่ะ
แจ่วบองครับผม
อันนี้แจ่วแมงดาตาแดงแมงดาอันนี้อร่อยอันนั้นก็อร่อยค่ะอันนี้เพิ่งมาส่งวันนี้ค่ะ
ครับผม ครับ
เอาอะไรคะเลือกเลยค่ะ
เอานี่ครับ
หอยนางรมชุดละ50หอยหนึ่งกระเบือฝาดหนึ่งถุงค่ะ
พี่ครับเอา
อันนี้แจ่วบองกลิ่นแมงดานะคะ15 บาทค่ะ
ครับ อันที่ไม่มีกลิ่นแมงดา
ไม่มีกลิ่นแมงดาไม่เอาสติกเกอร์ขาวค่ะ
ไหนครับ
สักครู่ค่ะ
นี่นะครับ
ขายไม่ถูกเลยค่ะค่า3คน เอาเลยค่ะ ค่ะนี่50 บาทค่ะ
นี่ครับมีปูเค็มครับ ครับปูเค็มปูทะเล กากหมูครับ ครับ
เอาเลยค่ะหยิบไม่ถูกหยิบให้ค่ะ
อันที่ไม่มีแมงดานะ
จ้ะ15 บาทค่ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะ
ครับ
เดินมาทางนี้นะคะมาทางนี้นะคะ
ได้แล้วครับ ปลาร้าครับแจ่วบองครับ แล้ว
ตังค์5 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอ ทานอาหารนะครับ
30ค่ะ มีน้ำจิ้มให้ค่ะถุงใหญ่50 ค่ะ
ทาน หอยแมงภู่ครับ ลวกเรียบร้อยนะครับ อันนี้
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นซีฟู้ด
ลูกชิ้นปลาซีฟู้ด อันนี้หอยขมครับแถมน้ำจิ้มด้วย อันนี้กุ้ง ครับ สุก นี่ปู หอยนางรม
หอยนางรมชิ้นละ50 บาทค่ะ
ผมก็มักอยู่เนี่ยครับ เสี่ยวหอยนางรมเป็น
หอยหนึ่งกระปุกผักหนึ่งถุงค่ะ50 บาทค่ะ
ครับเอาหอยนางรมกระปุกหนึ่งครับ
สั่งวางไว้ได้เลยค่ะ
ครับ พี่เสี่ยว
อันนี้50ค่ะ และ30ค่ะ จ้ะ
ขอน้ำจิ้ม ได้ไหมครับ
แค่นี้นะคะ
ครับแถมน้ำจิ้ม
ค่ะ
แถมน้ำจิ้มเลย
เนี่ยค่ะ อันนี้คือ 50 บาทค่ะ
ครับ ครับผม
ของน้อง
50 บาทครับ
เอาตำทะเลจ้ามันเท่าไหร่อะจ๊ะ เอากี่ คนละครึ่งก็มีนะ มีไหมใช่ไหม
ไม่ได้ทำรายการ
หมดแล้วหมดสิทธิ์แล้ว มี40เลย น้อง30
ครับเดี๋ยวแบงค์20
ค่ะ
เป็น
พี่ให้มา40นะคะคืนก่อนนะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ต้องทอน10 บาท อันนี้ไม่มา100ต้องทอน 50
ครับผม ครับเรียบร้อยครับ
นี่50ค่ะลูกค้า ลูกค้าค่ะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทอนน้อง10 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ครับได้มาแล้วครับ
นี่นะคะ
ครับจิ้มหอยนางรมนะครับ กับ กุ้งเต้นครับ กับแกล้ม <laughs> คุณแพรไม่คิดอยู่ ได้หัวหอมกับ ยำนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ กินเมนูวันนี้ ครับนี่ครับเป็นตลาดไนท์ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ยามเย็นมา ซื้ออาหารกับข้าววันนี้ ก็ได้กับข้าวมาแล้วครับ มาได้ หอยนางรมครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับแล้วก็กุ้งเต้นครับ นะครับ เต้นกุ้งเต้นครับ สดครับ ครับแค่นี้นะครับ นี่ครับ เราได้มาแล้วครับกับข้าว บรรยากาศรอบๆตอนเย็น
อี บ่มี
หนองบัวลำภู บ่ขี่ไปเบิ่งข้างใน ถ้ามีไส้กรอก ขี่วนเบิ่งนี่ก็ได้
อี อยู่ไปข้างในวะสิพาไป
บ่ซื้อลูกชิ้นไปให้ลูกพี่
เพิ่นว่าบ่เอาเพิ่นอยากได้กินแต่ไส้กรอกเจ้าเข้าใจ
โอ้ยนั่นล่ะไส้กรอก เราก็ลองขี่ไปเบิ่งอะถ้ามันมีอัน
มันมีตลาด
ที่เป็นรถเข็น
มันมีตลาด อยากไปบ่คันอยากไปสิพาไป
บ่ขี่วนเบิ่งก็ได้ถ้าบ่มีเราก็กลับ ครับ ได้กับข้าวมาแล้วครับ ก็จะ เดินทางกลับครับ เดี๋ยวก็จะไปดู ไส้กรอก วุ้นเส้นนะก่อนนะครับเผื่อ มีรถเข็นมีอะไรที่เขาขายอยู่ ครับบรรยากาศตอนแลงครับ ที่ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายอยู่ครับ ส่วนน้องแพรก็เป็นคนขับครับ คนละขับ เทศบาลจังหวัดหนองบัวลำภูครับแม่นบ่ หนองบัวลำภู บ่แม่นภูเวียง คนละที่นะครับนี่เป็นเทศบาลจังหวัดหนองบัวลำภู ลงทุนซื้อ <laughs> เป็นร้อยนะ ได้
ซื้อแนวกินบ่ว่าดอกซื้อแนวกินอะ
ของแซ่บ ได้เมนูเด็ด บรรยากาศตอนเย็นครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ในเทศบาลจังหวัด ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วครับ 6 โมงแลง หันกล้องไปแล้ว ยูทูบเบอร์ว่าหั่นนะโอ้คนนี้มอสซี่มัน เห็นเขาอยู่ในช่อง YouTube ไม่กล้า ต้องมีคนรู้จักแล้วเนาะ ว่าโด่งดังมาจากช่อง คนกาฬสินธุ์อรัญอุทานเนี่ย เขาโด่งดังมาจากช่องเขา แล้วเขาเปิดช่อง ค่ะมอสซี่ จาก ว่าจะคว้าว่าจะเอาไล่เส้นคน <laughs> ที่โพดนะ ร้านพุงกลางครับ อาหาร หมูย่างหมูกระทะ
ว่างปะทะร้อน
หมูกระทะ
วัน
ตอนเย็น
นี่ก็บขสเมืองหนองบัวลำ
นี่บขส.หนองบัวลำพูนะครับเนี่ยบขส.นี่ครับ บขส.จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ใครที่เดินทางมา จะต่อรถไปกรุงเทพ ไปต่างจังหวัดไปจังหวัดอุดรไปกาฬสินธุ์ ภาคอีสานก็มาต่อที่บขส.ได้นะครับ ถ้ามา จังหวัดหนองบัวลำพู บขส.จะอยู่ตรง นี่ครับ ทาง อยู่ในเทศบาลครับ เลยตรงห้าแยกออกมาวงเวียนมา อันนี้หมู่บ้านยังครับ
บ้านเอื้ออาทร
ฮะ
บ้านเอื้ออาทร
บ้านเอื้ออาทรครับอยู่ใกล้ หมู่บ้านเอื้ออาทรครับบขส.
จังหวัดหนองบัวลำภู ใกล้หมู่บ้านเอื้ออาทร ซื้อกับข้าวแล้วนะครับ ซอยหมู่บ้านนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้จะถ่ายได้ยาวครับ เพราะว่า ทำความสะอาดล้าง ภาพวิดีโอ ครับถึงแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับ บ้านคุณหมีนะครับ ที่ จ้าง ขนของมาให้นะครับก็ถึงที่บ้านเราแล้วครับ เป็นญาติ ทางน้องแพรครับ ถึงแล้วถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> จากตลาดนะครับซื้ออาหาร มา ส่วนมอสซี่ก็ได้ กุ้งเต้นได้ ของแซ่บๆนัวๆครับ นี่ครับนี่เป็นน้ำจิ้ม หอยนางรมครับ เป็น ของที่มอสชอบเนาะครับ อร่อยครับ หอยนางรมครับ นี่ครับหอยนางรมครับกับแก้มเมนูเด็ด อีกชิ้นหนึ่ง กินสดๆก็ <laughs> ครับไม่คาวครับ นี่ครับนี่เป็นกุ้งเต้นกุ้งฝอย ครับเนี่ยของผลหากินยากนะครับเนี่ยนะ กุ้งเต้น นะครับสดๆ50 บาท ไปซื้อที่ตลาดไนท์มาครับ เต้นดุดๆๆเนี่ยครับ กินกับข้าว หรือกินเป็นกับแก้มก็อร่อยครับ ครับกุ้งเต้น สดมันจะเต้นดุดๆอยู่ครับ ครับสองเมนูครับ ครับ หลังจาก เรียบร้อยก็ ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ มอสก็ คลิปหน้าก็ จะถ่ายให้ดูอีกครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็ คลิป ไปตลาด ซื้อกับข้าว มากินครับกับข้าวแลงที่ตลาดไนท์
เขาก็ลูก
วันนี้ครับ
เล่นไหม เล่นสลามไหม
ติดตามช่องมอสซี่
นั่งลงเล่นตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวนะครับ อาจจะ ช่องมอสซี่ วิธีคน
แม่ คุณไปไหน
ช่อง
กิ้งกลับมาแล้วลูก ว้าว
มอสซี่วิธีคนพื้นบ้าน ปากทางฮ่องฮีครับ มอสซี่ วิธีคนพื้นบ้าน ปากทางฮ่องฮีครับ ชื่อช่องทาง YouTube ทางเฟซก็ มอสซี่ ไม่ใช่ครับทางเพจก็ มอสซี่ วิธีคนพื้นบ้านปากทางฮ่องฮีครับ เหมือนกันครับ ส่วน YouTube ก็มอสซี่ วิธีคนพื้นบ้านปากทางฮ่องฮี คำอธิบายส้มแค้วครับ ถ้าเป็นทาง Facebook ก็ สิทธิกรพินพงศ์ครับ สิทธิกรพินพงศ์เป็นชื่อจริงครับ ครับขอให้มีความสุข มากๆนะครับ
เก็บซะแล้วก็ไปล้างมือออก
โปรดติดตามคลิปหน้า ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่บนยัดเข้าไปไม่ได้
จวดครับ ส้มแค้ว บ๊ายบายครับ
อย่าร้องใจเย็น
6 โมงเย็นแล้วครับ
ๆใจเย็น
6 โมงเย็นตรง
แม่บอกให้ใจเย็น ถ้าแม่เข้ามาใกล้แม่ได้ยินเสียง ๆลูก
ครับ